วางแผนเกษียณอายุ นะครับ หัวข้อ topic วันนี้เราจะมาพูดกันในประเด็นของเมื่ออายุ หกสิบ ปี เงินเก็บก็ไม่มีนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะ หนึ่งหมื่น บาท บำนาญก็ได้แค่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วจะทำยังไงนะ จะหาอาชีพเสริมอย่างไร อ่า คลิปนี้เรามาดูกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูรายรับกันก่อนนะครับ รายรับนะ นอกจากบำนาญประกันสังคมแล้ว หกสิบ ยังได้เงินผู้สูงอายุ หกร้อย บาท บำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท บวกผู้สูงอายุ หกร้อย บาท เท่ากับ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คราวนี้เรามาดูภาระค่าใช้จ่าย แต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นติ้งต่างตัวเลขขึ้นมานะครับ ว่าค่าใช้จ่าย สมมุติผมทานข้าวเนี่ย อาหาร สองร้อย บาทต่อวันนะ ไม่ใช่ต่อมื้อนะ สองร้อย บาท เอาไปเฉลี่ยไป ประมาณ สองร้อย บาทต่อวันคูณ สามสิบ วันก็ หกพัน บาท แล้วก็ ค่าเช่านะครับ ค่าเช่าบ้านสัก สามพัน บาท แล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟค่าขยะรวมๆในนั้นนะ เบ็ดเสร็จประมาณ หนึ่งพัน บาท เท่ากับค่าบ้านเนี่ย ค่าเช่าบวก ค่าเช่า รวมทั้งค่าบ้านต่างๆ ก็ประมาณเบ็ดเสร็จ สี่พัน บาท อ่ะ นะครับ เราได้ค่าใช้จ่ายมาแล้ว และเราได้รายได้มาแล้วนะครับ หักลบกันเท่ากับต้องหา รายได้เพิ่มอีก สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะว่ามันไม่พอ นะครับ ทำยังไงล่ะ อันดับแรกนะครับ อันดับแรก เบสิกพื้นฐานทางการเงินคือเมื่อ รายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับ ก็ต้องลดรายจ่ายลง มันเป็นเบสิกที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ทำได้ทันที คือการลดรายจ่ายลง เช่น เปลี่ยนห้องเช่าดีไหม จากเดือนละ สามพัน บาทนะครับ เป็นเดือนละ พันห้าร้อย สองพัน อะไรแบบนี้ลดลงไป ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงไปด้วย แล้วก็น้ำไฟก็ไปดูซิว่าทำไมมันใช้เยอะ อ่า เปิดแอร์บ่อยไหม อ่า อาจจะลด เปลี่ยนจาก อุปกรณ์ไฟฟ้าประเภทอื่นๆนะครับ เป็น ใช้อย่างอื่นแทนอะไรแบบเนี้ย นะครับ น้ำไฟกับค่าเช่า อันเนี้ยลดง่ายสุด อีกอย่างหนึ่งค่ากิน สองร้อย เนี่ย ผมมองว่า สองร้อย ต่อวันเนี่ย อืม มันลดได้ไหม บางคน ลดได้ บางคนลดไม่ได้ บางคนแบบมื้อนึงกิน หกสิบ นะ สามมื้อก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า ก็ลดได้ ยี่สิบ บาท อะไรแบบเนี้ย แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง นะ แต่ผมว่า สองร้อย ต่อวันนี่ก็ถือว่า อ่า ตึงมือแล้ว โดยเฉพาะถ้าใครอยู่ในกรุงเทพ ค่าอาหารมันแพง ค่านู่นค่านี่มันแพงนะครับ ก็อาจจะลดไม่ได้อะแต่นะฮะในกรณีทุกอย่างปุ๊บเบ็ดเสร็จมันลดไม่ได้จริงๆนะครับทำยังไงล่ะ ก็ต้องหารายได้เพิ่มนะครับหาอาชีพเสริมทำหลังเกษียณเหมือนอย่างหัวข้อที่เราว่ากันเพราะนั้นหัวข้อนี้เราจะมาหาอาชีพเสริมกันนะครับ เพราะนั้นเราไม่ได้แค่พูดแค่บ่นไปเปล่าๆนะ ผม มาแนะนำให้นะครับคราวนี้แต่ละคนมันมา ต่างถิ่นต่างที่มามีทักษะความสามารถไม่เหมือนกันผมไม่รู้หรอกว่าคุณมีทักษะความสามารถอะไรหรืออยากที่จะทำอะไรหรือเก่งด้านไหน นะครับอันดับแรกการหารายได้เนี่ยนะครับ หนึ่งต้องดูก่อนว่าเราทำอะไรได้เราเก่งด้านไหนไอจากงานประจำที่เคยทำอ่ะมาทำด้านไหนมานะครับ ให้ลองต่อยอดจากด้านนั้นดูนะครับอย่างเช่น คุณเป็นช่างไฟฟ้ามาก่อนอะไรแบบนี้นะครับก็ลองต่อยอดเป็น รับจ้างนะครับรับจ้างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับดูหรือเปล่า นะลองรับจ้างดูนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการเปิดแต่บางคนไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับสิ่งสำคัญคือการต้องหาความรู้หรือหาสิ่งที่เราสนใจเพราะนั้นการคิดเองเออเองอาจจะไม่ได้เรื่องก็ นะครับนี่ มาเลยผมแนะนำโรงเรียนฝึกอาชีพนะครับกรุงเทพมหานครซึ่งค่าเรียนถูกมากย้ำอีกครั้งหนึ่งค่าเรียนถูกมากแล้วก็มีหลาย โรงเรียนนะครับดูอยู่ในพื้นพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับว่าอยู่ตรงโซนไหนหลักสูตรมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้เปิดให้ดูนะครับเอาหลัก เอาสักโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครคลองเตยแล้วกัน หลักสูตรแบ่งออกเป็นนะครับทั้ง ช่างอุตสาหกรรมพาณิชย์คหกรรมศิลปกรรม อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างซ่อมแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยนะครับ หลักสูตรสองร้อยชั่วโมง ติดตั้งเดินสายนะครับไฟฟ้า ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคารเครื่องปรับอากาศเห็นไหมช่างซ่อมปรับอากาศล้างนะครับซ่อมเครื่องปรับอากาศช่างซ่อมแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเดินสายติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคาร นะครับเครื่องปรับอากาศเครื่องเรือนห้องนั่งเล่นอะไรแบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะครับอ่าขนมอบบาริสต้าตัดผมอ่า นะครับแต่งหน้าต่างๆศิลปะจัดดอกไม้อบขนมต่างๆมีเยอะแยะเลยให้เลือกเรียน สามารถไปเลือกได้นะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกนะ ถูกมาก คือมัน เอ่อ บางทีเนี่ย สองร้อย ชั่วโมงแค่ สามร้อย บาทนะครับ ไม่ ไม่ ไม่เกินพันหนึ่งอะ เอาง่ายๆนะครับ นะ สำหรับคนที่เกษียณไม่ได้ทำงาน กลับไปทำงานประจำอยู่แล้วก็มีเวลาใช่ไหม เรามีสิ่งที่เรียกว่าเวลา แต่เราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเงิน อ่ะ เราก็ต้องใช้เวลานะครับ ไปหาเงิน หรือใช้เวลาไปเรียนเพื่อศึกษาเพื่อเอาไปหาเงิน เพราะนั้นลองไปดูว่าคุณชอบแนวไหน คุณชอบทางไหนนะครับ คุณอาจจะหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตแล้วไปหาเงินไออีกประมาณ สี่พัน นิดๆเนี่ยนะครับ เพื่อมาเสริมให้ครอบคลุมค่าใช้จ่าย นี่ก็คืออีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะ อีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกัน ทุกท่านมีทางเลือกแบบไหนลองแชร์กันมาหน่อยนะครับ ว่าทางเลือกคุณตอบโจทย์หรือเปล่า เพราะมันมีเยอะมากนะครับ เทคโนโลยีเนี่ย ซ่อมคอมพิวเตอร์ ติดตั้งออกแบบระบบควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ระยะไกล เห็นไหม บางคนแบบ เฮ้ย เราไม่เคยเรียนทางด้านเทคโนโลยีเลย อยากจะมาเรียน เรียนได้เลยนะครับ เรียนได้เลย ค่าเรียนก็ไม่แพง มันแล้วแต่หลักสูตรนะ แพงไม่แพงมันแล้วแต่หลักสูตร เพราะนั้น ลองดูนะครับ ลองไปหาข้อมูลดู คือเราพยายามอย่าหาขีดจำกัดให้ตัวเองอะว่าทำอะไรทำนู่นทำนี่ไม่ได้ ทำไม่ได้เรียน ไปเรียนเลย ไปเรียนแล้วเดี๋ยวทำได้เองแน่นอนนะครับ อย่าพยายามหาขีดจำกัดให้กับตัวเองเยอะว่าไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ แล้วจะทำยังไง จะรอเงินจากไหนนะฮะ บางทีถ้ามาดูซีรีส์ผมเนี่ย ซีรีส์ผมไม่เน้นการขอเงินชาวบ้าน ไม่เน้นการเอาเงินจากคนนู้นคนนี้ ไม่ เราต้องหาเส้นทางที่มันถูกต้อง แล้วก็เดินไปตามเส้นทางนั้น คุณก็จะพบจุดหมายนั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะ ลองแชร์กันเข้ามาหน่อยเพื่อนๆ ว่าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าเมื่อเราเกษียณอายุแล้ว แล้วเรามีค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้นะครับ เราจะทำยังไงดี มีอาชีพไหนที่น่าสนใจ หรือเพื่อนๆทำอาชีพไหนกันมาก่อน ลองแชร์ประสบการณ์กันเข้ามาดู ทุกคนจะได้นะครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกัน มาดูไปด้วยกัน มาแชร์ไอเดีย มาศึกษาไอเดียไปด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย